ครับแล้วก็จะมี Gucci Garden ซึ่ง Gucci Garden เนี้ยมันจะมี Lotteria Gucci ด้วย ซึ่งได้รางวัลมิชลิน1ดาว รู้สึกว่าเพิ่งได้นะครับ เอ็ดพยายามจะจองแต่ว่าเป็นทริปที่มา last minute ก็เลย ไม่ได้โต๊ะนะ ก็เลยไม่เป็นไร เดี๋ยวเข้าไปดู museum แล้วพอดีมีพี่ที่รู้จักอยู่ข้างในนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้พี่เขาอธิบายเนาะว่าข้างในมันจะเป๊ะปังขนาดไหน เมื่อกี้ถามพี่จอยนิดนึงนะว่าแบบเซเลบเมืองไทย มาอย่างเงี้ยได้รับการ treat ยังไงเขาบอกก็เหมือนเอ็ดดี้ก็อุ๊ย ตายละตาแตกมาก
เอ็ดดี้ก็เป็นแบบเซเลบอะไรอย่างงี้ไง
อุ๊ย เป็นฝ่ายแฟชั่นแล้วก็กุชชี่จะมีแหล่งกำเนิดจากฟิเรนเซ่นะครับ จะมี museum มีร้านอาหารที่เป็นมิชลิน1ดาวด้วยนะครับ ก็มาได้นี่ก็มีคิวจองมาก่อนก็ดีนะครับ พี่จอยช็อปนี้เปิดมากี่ปีแล้วอะครับ
ตั้งแต่ปี 2018
2018 โอเค
ต้องดูแบบว่าห้องแต่งตัวนะ
นี่นะครับ Changing Room ของ Gucci Museum อีดอกอลังการมาก เขาทำสวยมากอะแก ใครมีโอกาสต้องมานะ คือมันเหมือนช็อป Gucci แต่มันอลัง พี่จอยบอกว่า
For
4,000 กว่ายูโรนะครับอันนี้
4,500กูซื้อกระเป๋าดีกว่าค่ะ <laughs> สวัสดี
คือจริงตัวการ์ตูนนี้เราไม่เคยเห็นในช็อปเลยเนาะ
ไม่มีไม่มีคือจริงๆแล้วอ่ะมิเคเล่เขามีความเป็นแบบ
ไอตัวเนี้ย เด็ก
childish ใช่ไหมมันก็จะมีหลายอย่างที่อิงกับพวกแบบอะไรเด็กๆอะไรเงี้ยอย่างแบบเสื้อโค้ทที่แบบเป็นตัวสั้นแบบเหมือนของเด็กอะแต่เป็นไซส์ผู้ใหญ่แต่เป็นมินิ
ที่เขาเข้ามาใหม่ๆเขาจะเอารองเท้าอันเนี้ยแต่ว่ามาใส่ลายหมาลายแมวอะไรของเขาเนาะเยอะแยะไปหมดเลยเนาะ
ใช่ อันหมาแมวอ่ะมันเป็นแบบ Chinese Zodiac
กี่ชั้นนะพี่
มีสามชั้น
นี่อยากจะถ่ายไกด์ให้ดูสุดๆเลยนะ เพราะว่าไกด์สวยมาก แต่ว่าเขาอยู่ใน
ก็เป็นยูนิฟอร์ม
เขาอยู่ในเครื่องแบบนะ ก็เลย
แบบประเทศ
ดูหน้าบานๆไปแล้วกันเนาะ <laughs> มันเป็นแคว้นทัสคานีเป็นอะไร
เนาะ มันก็จะแบ่งเป็นแคว้นๆอะไรเงี้ยแล้วมันค่อยมา unite กันทีหลังอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วคือ เขามีความเจริญรุ่งเรืองในยุคเรเนซองส์แล้วก็ฟลอเรนซ์เนี่ยเป็นเหมือนแบบ
อืม อืม อืม
กึ่งๆของเมืองหลวงในกลุ่มแคว้นอันเนี้ยเพราะว่า
อืม
มันมีตระกูลเมดิชีที่สำคัญใช่ที่มีรูปปั้นม้าอยู่ตรงเนี้ยเขาเป็นต้นตระกูล
เมดิชีที่ทำให้มัน อ่า อืม
โคซิโม
คุณโคซิโมใช่ไหมอืม
ใช่ ก็เขาเหมือนตระกูลเขาว่ามีแบบ สามรุ่นที่ได้เป็นโป๊ป
รู้สึกผลิตสี่คนสี่คนอืม
เออสามสี่คนมั้งเดี๋ยวนี้มันมีซีรีส์ด้วยนะเมดิชีใน Netflix อะไรอย่างเงี้ยเออ
เอาเหรอ เออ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 ต้องไปหาดู
แล้วก็ มีแบบผู้หญิงในตระกูลก็ได้แต่งงานกับเจ้าชายประเทศสเปนฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าใช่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 ตั้งแต่โคตร
แล้วก็เขาเป็นเจ้าของแบงก์อะไรอย่างเงี้ยที่นี่ก็เลยเหมือนเป็นตระกูลที่ตั้งตนเป็นแบบผู้มีอำนาจอะเพราะรวยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อืมอืม อืมอืมเออรวยรวยมาก
เพราะมันไม่ได้มีเป็นแบบเจ้าเจ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่เหมือนกับ
อืมอืมอืม
ที่นาโปลีจะมีเจ้าก็ตึกข้างๆเนี้ย
เออเคย อืม
ปาลาโซเวคกิโอกับอูฟิซีแต่ก่อนก็เป็นบ้านที่คนใน
อีดอกมันไม่ใช่บ้านนะมันคือเป็นวัง
ตระกูล มันเป็นอะไรมันเป็นบ้านซึ่งแบบเป็นของขวัญแต่งงานใช่ไหม
ของใครอีชะนีคนนั้นคือใคร
ของแบบชะนีคนนึง <laughs> ซึ่งนางไม่ชอบบอกว่าเล็กไปก็เลยไปแอบสามีอ่ะ
อีดอกทองแรงมาก
ซื้อบ้านอีกหลังที่ใหญ่กว่านี้แล้วก็ซื้อที่ดินข้างหลังที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้อีก3 เท่าที่ตอนนี้ก็เป็น ปาลาโซปิติ ที่มีสวนโบโบลีอ่ะ
เอ้ยแรงมาก
เอออันนั้นน่ะคือนางไปแอบซื้อไว้เพราะว่าบ้านเนี้ยเล็กไป
เออคืออันนี้เล็กไป
<laughs> ใช
แรงมากชะนีแรงมาก
่ เลิศมาก
คือของสวยๆเยอะมากเลยอ่ะมิเคล่าเขาแบบอืม
แล้วแบบวูนิ่ม
คือข้างนอกเฉยๆมากๆเลยนะข้างในแบบดีงามอ่ะ
มันแบบ peekaboo ไงเพราะว่าแบบ
อ่าเออเออใช่จ๊ะเอ๋ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่า ทางอย่างนี้เป็นลายไปเลยบางทีแบบก็ได้ใช้ได้น้อย
อืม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 
occasion เลย
ของที่อยู่ใน museum นี่คือขายทุกชิ้นเลยปะ
ขี่ขายสิคะแต่ว่าใน museum มันไม่ขายค่ะ
อ๋อชั้นล่างขายทุกชิ้นใช่ไหมอื ม คือดูแต่ละชุดดิ
คืออยากแบบ
ถ้าใส่ชุดนี้ไปแล้วโดนรถวิ่งผ่านกระเซาะใส่ก็คือสนุกเลยค่ะ
แต่ว่านี่มันเป็น faux fur นะ เพราะว่ากุชชี่ไม่ทำ
อุ้ยน่าอุ้ยแรงมากอ้าวเหรอ
real fur ตั้งแต่ปี 2017 ใช่
เออ
This stripe is already exist in our archive since 1955.
อืม
It's called web.
19 ว้าว
ปี 55 It's called the Gucci web.
อืม
It's actually inspired from our heritage, the equestrian.
อืม อืม
Is from the belt under the stomach of the horse.
อ่าโอเค
Horse riding belt.
อ่า ได้ inspire ได้แรงบันดาลใจมาจากเข็มขัดใต้ท้องของม้านะคะ
The name เนาะ <laughs> Yeah, I'm explaining to him that this is the exclusive perfume that made only for Gucci boutique, Gucci Garden boutique.
อ่า so you only can buy it here, right? You have
Yeah, the fragrance also with the other fragrance in the other boutique.
FC มัน หอมมากมีความ เป็นดอกไม้ แบบละมุนมากๆเลยนะใคร มา
But only this one, only for Gucci Garden.
อ่าอันนี้แพ็กเกจเขานะคะ
Bottle.
FC ราคาถูกๆเองสำหรับคนสไตล์อย่างเรา375ขวดละประมาณ
ใช่ค่ะจะเหมือนเป็นแบบ ใช่
40หมื่นกว่าบาท FC เท่านั้นเองแต่มันติดดีมันติดดี
แต่มันหาที่ไหนไม่ได้ไงเพราะว่าอันเนี้ยมันมีแค่ที่นี่
ใช่
มันเป็นเชอรี่
โอ้ยเก๋มากเลย เฮ้ย3,900ถูกกว่าคือมัน limited มาก คือมันดูดีมาก คือถ้าไปเทียบกับ Chanel Mini สมัยนี้คืออันนี้คือ
เดี๋ยวนี้
สวยกว่าล้านเท่าอ่ะจริงๆทำไม
แต่ลุง ตั้งแต่คุณคราวไม่อยู่อะรู้สึกเหมือน drop ไปจริงไหม
เออเนี่ยแล้วอันนี้เป็นหนังงูด้วยอ่ะทำไมถูกจังอ่ะเออ
หางงูเป็นไททัน
ฉันว่า you จำผิด
3,980เห็นไหม
เออถูกกว่า Chanel Mini ซึ่งเป็นหนังงูแล้วดูเพชรประมาณ
แล้วมันเป็นแบบ Gucci Garden แล้วมันก็มีสายเอาไว้คอ
เฮ้ยแบบโอเคมากๆเลยนะ ใครอยากแบบใคร FC คนไหนชอบของ limited นะ แนะนำมาที่นี่เลยนะ
ใช่
ถามหาไกด์คนไทยสุดสวยมีอยู่คนเดียวสวยสุดเดินเข้ามารู้เลย
มีอยู่วันเดียวที่พูดภาษาไทย
เอาใช่ไหม
request มาได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกคน
เฮ้ยเก๋มากเออเออเออ ขนลุกละขนลุกละ เนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อมันตุ้งติ้งแบบมัน bling bling ใช่ไหม
มันเออ มันจะไปเกี่ยวกับอะไรที่ทำให้เราตายได้อะไรอย่างเงี้ย
คือเราเกิดมาจาก
หนัง
leather goods company ถ้าไม่ผลิตก็คือกูไม่ขายอะไรแล้วนะ
<laughs> อ๋อไม่ผลิตก็คือไม่ได้ เฮ้ย
เอาสิละ คืออันเนี้ย buckle อันเนี้ยมันชื่อว่า Dionysus มันเป็นหัวเสือสองหัว
อืม
ซึ่งตำนานมันมาจากแบบพวกเทพกรีกถ้าเกิดสมมติเป็นใครที่ชอบพวกแบบตำนานกรีกเนี่ยจะรู้จักชื่อนี้อะไรเงี้ยมันมีในประวัติของกุชชี่มาตั้งแต่ปี
อืม
70 แล้วนะคะแล้วมันก็แต่อันนี้เขามาทำในรูปทรงของเกือกม้าเพราะว่ากุชชี่
อืมฟังเอานะคะใน FC เป็น horseshoe อืม
ใช่กุชชี่เขาก็มีประวัติเหมือนแบบเกี่ยวกับพวกแบบ equestrian พวกแบบขี่ม้าต่างๆแล้ว
อ่า ซีจะซื้อของแพงอยู่ก็ต้องศึกษาประวัติเขานิดนึงด้วยนะเออข้างในเป็นวัวปะ
อันนี้หนัง crocodile นะคะแล้วก็ Gucci Garden ใช่ข้างในเป็น calfskin ค่ะเป็น French calf
เอ้ยแต่ชอบตรงที่มันเป็น Gucci Garden เนาะเออเก๋จัง
ใช่เพราะมัน exclusive
พี่จอยบอกว่ามันเขาเจอที่ลอนดอนนะครับ มาจาก lingerie shop ก็คือร้านขายชุดชั้นในในลอนดอนเก๋มากเขาจะไปญี่ปุ่นใช่ไหมพี่เขาเลยใช้ local product ที่เป็นของญี่ปุ่นมา
ไม่ใช่
หรือ
เพราะว่ายุคหลังสงครามโลกอ่ะมันขาดแคลนพวก material
ผิดใช่ไหม ของ อืมอืม
แล้วก็พวกแบบ metal อ่ะเขาจะใช้แบบทำพวกอาวุธสงครามอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วทีนี้แบบมันก็มีพวกพลาสติกอะไรอย่างนี้ที่มีสนธิสัญญาทางค้าขายระหว่างประเทศอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบมีเขาเรียกว่าอะไรอะสัมพันธไมตรีที่ดีกับประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ทำการค้าขายกันอยู่
อ่าก็เลย อ่า อืม
ก็เลยมีเรือสินค้าจากไม้ไผ่แล่นเข้ามาเรากุชชี่ไปเจอตอนนั้นเขากำลังหาซื้อพวก
อ่า
material มาทำกระเป๋าแบบทดแทน
อ่า
material ที่มันหายาก
ไม่ใช่สตรีตลาดญี่ปุ่นถึงไปคือมันเป็น coincidence ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ มันเป็นแบบเหมือน win-win อะ
เออเข้าใจเข้าใจ
คือแบบเจอ material ใหม่มาจากญี่ปุ่น
อืมอืม
แล้วตอนนั้นก็แบบมีคนญี่ปุ่นมาซื้อแฟรนไชส์ไปเปิดร้านกุชชี่ก็เลยไปตีตลาดที่นู่นด้วย
อ่า FC ฟังไว้นะคะนี่ประวัติศาสตร์จริงๆจริง
แล้วมันก็แบบมันก็ดูแบบ Oriental ก็แบบมา popular ที่ยุโรปอีกอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออนี่คือ heritage จริงๆเลยนะคะฟังไว้เพราะว่าบางที
แล้วก็ลาย ลายเป็นเรเนซองส์ด้วยนะคะมาจากอาร์คในถกเถียง
อืม ใช่ เพราะว่าบางทีบล็อกเกอร์ก็ไปอ่านมาอีกทีนึงแล้วแบบสารที่ส่งต่อๆไปมันก็จะเพี้ยนนี่มาฟังกับคนที่เขาทำงานที่นี่เลยดีกว่า เขาบอกว่า raw material ที่ใช้ทำอีตัว bamboo เนี่ยเขาใช้มือดัดนะครับ แล้วก็ใช้ยางไม้ที่เป็น amber นะ จากเมืองไทยเออเลิศ
ต้องแบบว่า pine cone in front of the gate too.
อ่า so it's a lucky charm for the Italian people
Yeah, because they're fertile, no? The porcelain.
You like to go to picnic อ่ะ you have to this one นะ
This is deer's horn, silverware,
อุ้ย deer horn
crystal glasses.
อ่า
เพราะว่าอันเนี้ย Ginori เป็นกรุ๊ปเดียวกับ
อ่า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 โอเคโอเค
Gucci นะ Because we are the same group of Richard Ginori.
เราเห็นมันไอเนี่ยไอจานที่ลอสเตเรียมันใช้อย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่อันนี้ exclusive
อันนี้คืออะไรอ่ะพี่
ก็เป็นนี่ไง
อ๋อ candle เอ้ยใครมองหาของขวัญเก๋ๆนะคะมาได้กลิ่นเป็นไงบ้างพี่
กลิ่นได้อยู่จะชอบหรือเปล่า
เออไม่ชอบ <laughs> ชุดเครื่องเขียนนะครับเก๋ๆมากเขาทำดีมากเลย museum อ่ะดีขึ้นเยอะมาก Disney Book
Yeah, 1930
1930 90 ปีแต่ทำไม
ใครสะสมนะคะ อันนี้เป็นของพิมพ์ใน Italy มอนดาดอรีเป็นeditor Italian editor
อ๋อ
แต่อันเนี้ยเป็น original จากใน 1930 เลย
ไว้ห้าม เปิดแรงเลยนะเนี่ยเออ90 ปีอะ FC
คือสำหรับคนสะสมเขาก็ซื้อไปเก็บจริงๆนะสำหรับใครที่ produce มาจากกุชชี่โดยตรง
อืมใช่เก๋ๆเนาะ
ไม่ผ่าน editor ใดๆ
คืออะไรพี่เรืออะไรอะ
โนอาห์ไงแบบเรื่องในไบเบิลอะ
เอาเหรอไม่รู้เรื่องเลยว่ะ
ที่เขาแบบ ที่พระเจ้าแบบมีวันล้างโลกอะฝนตกล้างโลกแล้วก็แบบเขาบอกให้โนอาห์กับครอบครัวของเขาอะเอาสัตว์ขึ้นเรือแบบสัตว์ทุกชนิดอะขึ้นเรือไปแบบอย่างละคู่เพื่อที่จะสร้างโลกใหม่
อ่า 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 อืม
แต่อันเนี้ยมันก็เป็นเหมือนกับมันเป็น keyword เดียวกับไอ้รถไฟเมื่อกี้มันจะเกี่ยวกับแบบโลกใหม่
อ่า
reborn แบบอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ rebrand ทำแบบแต่มันก็
ใช่แต่
rebrand จริงๆนะ
ใช่แต่มันก็คือมีความหมายว่าแบบเราแบบ เราก็เป็นเหมือนในหนึ่งในสัตว์พวกเนี้ยเราไม่มีความแปลกแยกอ่ะเป็นแบบ
อืม อืม
equality อ่ะ
อืม
This is ก็กิ๊บเก๋ this one
เฮ้ยเก๋ดีอ่ะ
น่าฉีกกันเลยอะ We all have our each our own beauty
Real Size Beauty
เออมันคือมันไม่มีใครเป็นคนกำหนดอะคำว่าสวยมันต้องเป็นยังไง
อืม เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ถูกไหม แบบคนมันจะลักษณะไหนมันก็ สามารถมองว่าเป็นความสวยได้บางทีเราแต่ละคนเราก็มีเราก็สวยของเราอะเราก็มั่นหน้าของเราใช่ไหม
อืม อื ม อืมอืมใช่มากด้วย
The place is called Villa dei Sonnino. It's the important villa in Florence, produced many nice wines.
อ่ า you know
And you can see that the building has the fresco. This is the real fresco that they print on the curtain as well. So they actually make the scenes like we are inside the villa, kind of. Japanese people, they spend time like who doesn't have family or anybody to care of, no? They spend time like
แรงมาก
doing the
ฉันชอบห้องนี้มาก ห้องนี้ฉันชอบที่สุด
ใช่ Because of they selected Tokyo as the sanctuary
ชอบชุดนี้มากเลยอ่ะ
Symbol of peace as well. Also one of the
FP จะต้องกรีดร้องนะครับ เดี๋ยวจะโชว์เป็น Collector Room คือเป๊ะปังอลังเวอร์ เวอร์มาก
One
Oh my god, I want to own this room.
So the campaign is actually
โอ้ย FC ดูรองเท้ากุชชี่ทุกอย่างเลยอ่ะ
The butterfly can live only one night,
Oh my god.
down and they everywhere. It's also like the artificial. We lend them from
เฮ้ยชอบห้องนี้มากอ่ะ อยากเป็น Oh my god อยากได้เป็น private closet ของ F
Like here.
เรียกว่าอะไรนะพี่
S A C E
อ๋อที่อ๋อ
เวลาเขา S
อ่าคือเราไม่เข้าใจว่ามันทำไมเขาถึงเรียกว่าเอชแต่เรารู้ว่ามันเรียกว่าอย่างนั้น แต่ว่าเราไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเรียกว่าอย่างนั้นก็คือ
มาจากเทนนิส
พอเป็นรองเท้าเทนนิสแล้วก็เวลาตีมันจะ
ใช่
H
S S
โอเค I got it อุ้ยดูนี่คู่นี้ก็หลีมาก FC from Germany เนาะ
Made from German, all handmade from German, because of the guys who collecting, they have the interview with him. He's collecting because of
Oh my god.
it reminds him the house of his grandparents, of course. Oh, the most minimal collection that he's made.
อันนี้ไม่มินิมอลนะเราว่า
มันเป็นมินิมอลแล้ว
ใครบอกว่ามินิมอล
คือ after layers after layer to of like layers over layers,
อ๋อ
this is more like Tom Ford if you notice.
ใครบอกว่ามินิมอลวะ
มันเหมือน Tom Ford แบบ
อ๋อโอเค
inspire มาจาก Tom Ford นิดนึงเนาะ
อ่าแต่ไม่มินิมอลนะพี่
มันก็ because of our heritage is related to the เดี๋ยวเราจะเข้าไปในห้อง
น่ากลัวมากคือเราตกใจมาก
ลาฟูนิบ That is the villa of Madame
กุชชี่เหรอ
here. <laughs> No, Marisela.
นางคือใครอ่ะ
She's the noble. She's the ex-noble, Italian ex-noble from Rome, because she organized a party in her own villa quite often, and he made friends with Alessandro Michele.
อ่า She look very fun. She look very fun. อ่า
Yeah. So they made a commitment to
To do the campaign.
shot this film.
อ่า
Her butler,
อื ม
the real butler.
อ่า
No.
ชอบตรงที่แบบมันมีจานชามถ้วยชามแล้วอยู่ดีก็แหกพาดกระเป๋าไว้อะไร เงี้ย
The scene of the
แอบมีมิกกี้เมาส์มาพาดอยู่เมื่อกี้พี่จอยเขาบอกว่าคืออันเนี้ยมันมาจากแคมเปญที่บอกว่าปาร์ตี้ใช่ไหมแล้วเหมือนแบบเออเหมือนอยู่ในครัวอยู่ในปาร์ตี้แล้วแบบเขาก็ left their belonging เหมือนแบบเอาวางของพวกกระโปรงกระเป๋าเสื้อผงเสื้อผ้าไว้ตามจานชามเนาะเหมือนเขาเมากันแล้วจากปาร์ตี้ที่ได้ดูไปในนั้นนะเก๋ดีนะเขาทำ exhibition ดีมากเลยอ่ะดูดิ
ทุกอย่างคิด and they put it like this.
โอ๊ย ไม่ก็ใจไม่ดีฉันเจอฉันใบเนี้ยสวยสุดแล้วฉันชอบมาก สวยเนาะ
ชอบนะรุ่นเนี้ย
ถาม สนนราคาหน่อยค่ะคุณแม่พอร์ตบริดรุ่นนี้
ฉันว่าประมาณอันเนี้ยน่าจะประมาณ20
20 หมื่นใช่ไหม
ใช่20หรือ30มั้งน่าจะ20แหละไซส์ขนาด
ประมาณ 800,000 บาทเองค่ะเบาๆเอง FC คนชาวเราเนาะซื้อได้อยู่แล้วสบายๆมากๆเออชาวเราเป็นเรียนแบบมาจากคุณแพงนะฮะจะเป็นน่าจะเป็นตะโขงพี่เพราะมันไม่มีรูขุมขน
<laughs> ชาวเรา เออ
ใช่
เออ
เออแล้วเนี้ยเราสนใจรุ่นนี้อยู่แล้วว่ามันแบบน่ารักดีแล้วมันมีความแบบเราคิดว่ามันต้องอยู่ไปนานมากอะ ตอนนี้นะครับเอ็ดอยู่ที่ห้องน้ำนะครับในกรุงเบอร์ลินไม่ใช่ตอนนี้ยังอยู่ใน Gucci Garden อยู่นะครับแต่ว่าเขาได้inspiration มาจากห้องน้ำที่กรุงเบอร์ลินพี่จอยเขาบอกว่าคือทุกอย่างจะเกิดขึ้นในห้องน้ำเพราะว่ามีการ gossiping หรือว่าจะมีการอมหรือมีอะไรกันเกิดขึ้นนะคะลองดูได้นะนางก็เมากันนะจะมีแบบมีการ tie-in นะเอชอบแบบความเป็นแบบเก๋ๆเนาะตากล้องก็มือสั่นสุดฤทธิ์นะคะก็แบบเหมือนมาเติมแป้งก็แบบ อะไรประมาณเนี้ยเก๋ๆเนาะจริงๆน่าจะมา tie-in แบบวาง cosmetic ของกุชชี่เนาะมันจะ เขามีธีมทุกห้องเลยอ่ะฉันชอบ
This is real soul from the US and that's because of
จอยนิดนึงนะว่าแบบเออเซเลบเมืองไทย มาอย่างเงี้ยได้รับการ treat ยังไงก็บอกก็เหมือนเอ็ดดี้ก็บอกอุ๊ย ตายละตาแตกมาก
เอ็ดดี้ก็เป็นแบบเซเลบอะไรอย่างงี้ไง
อุ๊ยอุ๊ย ติดต่อพี่จอยมาได้นะถามมาได้ถ้าใครมานะเรา
ถ้า
Limited เนาะ limited จริง ๆ มีเป็น
ใช่
selection ติดต่อ
คือของที่ร้านเนี้ยหาได้แค่ร้านนี้ร้านเดียว
มาได้เลย
แล้วก็โลโก้อะก็จะเป็นโลโก้พิเศษด้วยไม่ใช่ Gucci generic เป็น Gucci Garden
จะเป็น Gucci Garden ใช่ก็คือ
ไม่มีออนไลน์เด็ดขาดไม่มี
ใช่แล้ว
นอกจากจะจ้างเพื่อนมาหิ้วกลับแค่นั้นเอง
ถูก แล้วก็เดินไปตามตลาดก็จะไม่ซ้ำกับคนอื่นเด็ดขาดนะคะก็
ใช่ค่ะ
ถ้าใครเป็นสาวกกุชชี่ติดต่อมาได้นะมาถามหาพี่จอยได้เลยนะคะทำงานทุกวัน 7 วันต่ออาทิตย์ 24 ชั่วโมงพูดเล่น
tie-in ดีเพื่อที่จะให้ลูกค้าเดี๋ยวพี่ให้นำบัตรพี่ด้วยก็จะเป็น
จัดไป มัน เป็นลายเราเอสโอกาสได้มาฟลอเรนซ์นะ แล้วอยากมาเที่ยว Gucci Museum Gucci Garden นะ ติดต่อมาได้นะครับ นี่ดูถุง exclusive มาก มีแต่ที่นี่เคยเห็นไหมล่ะที่อื่นในโลกไม่มีนะจ๊ะ
กล่องก็เป็นกุชชี่ Garden
เห็นไหม Gucci Garden only ในช็อปไม่ใช่อย่างนี้นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับ vlog พาชม Gucci Garden โคตร exclusive ขอโทษเรื่องระบบเสียงนิดนึงนะครับ คลิปหน้าห้ามพลาดเอสจะพาไปเที่ยว ศูนย์กลางของยุคเรเนซองส์ปังอลังเวอร์มาก Italy เขาขึ้นชื่อด้านแฟชั่น เรื่องสถานที่ท่องเที่ยวโรงแรมสุดหรูและอาหารมิชลิน ได้มีโอกาสไปพักโรงแรมนะครับ ที่ในอดีตเคยเป็นบ้านของกุสตาฟออฟออปเปนไฮม์แห่งเยอรมนีนะครับ ก็ไม่พูดเยอะเนาะดูจากรูปเอาละกันนะ เรื่องช้อปปิ้งเมืองนี้ก็ไม่น้อยหน้าเป็นจุดกำเนิดของแบรนด์ดังระดับโลกหลาย ๆ แบรนด์อย่างเช่นกุชชี่แล้วก็ซาวาทอร์เฟรากาโมนะครับ อาหารการกินก็คือที่สุดร้านอาหารอาหาร Italy ก็เป็นหนึ่งในอาหารที่ดีที่สุดของโลกนะ เอ็ด proud to present เมืองนี้มากเพราะเป็นเมืองที่เอ็ดชอบมาก Thank you for watching งานลาดงานหลวงเรารับหมดนะครับกะปิน้ำปลาหอยขมติดต่อมานะ สวัสดีครับ